ทุกท่านคงจะทราบแล้วนะคะ ว่าป้าเต้เรียนโหราศาสตร์ไทยมาจากท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมนะคะ ถ้าทุกท่านต้องการจะจะอ่านหนังสือหรืออยากจะหาความรู้ด้วยตัวเอง ให้ แอดไปที่ Facebook ของท่านอาจารย์บุษรินทร์โดยเขียนเต็มๆเลยนะคะ เขียนว่าอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมตามนี้เลยนะคะ ท่านจะได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ เพราะว่าอาจารย์มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ แล้วจะสามารถที่จะเข้าใจเรียนด้วยตัวเองได้ง่ายๆ หลังจากนั้นที่ท่านอ่านและเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเอาไปทำนายได้แล้ว อยากจะเรียนของโหราจารย์ท่านอื่น ก็จะสามารถทำให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ป้าเต้รับประกัน เพราะว่าป้าเต้ก็เรียนมาจากท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมนี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ มีดวงตัวอย่างมาให้อ่านอีกแล้วค่ะ ท่านผู้นี้เป็นเพศหญิงนะคะ เกิดวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวลาเที่ยง สี่สิบสอง นาที หลังจากที่แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้แล้ว บอกว่าอยากจะเก็บดวงไว้ดูให้นานๆ ก็คือถ้าเก็บไว้ในโทรศัพท์มันก็ไม่มีที่เก็บใช่ไหมคะ จึงขอให้ป้าเต้อัดคลิปลงเพื่อขึ้นเป็นดวงตัวอย่างให้นะคะ ป้าเต้ก็รีบทำให้เลยทันทีนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการทำงานนะคะ เพราะว่าเอ่อป้าเต้ก็อยากให้ทำงานได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าการทำงานเยอะๆมันหมายถึงจะมีคนเข้ามาดูคลิปชมคลิปของป้าเต้ด้วยนะคะ โอกาสที่ป้าเต้จะสร้างเอ่อให้มีคนติดตามสร้างคลิปให้มีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าป้าเต้ก็อยากเห็นว่าถ้ามีคนติดตามพันคนเหมือนที่ใน ดวง เอ่อในในที่คนอื่นเขาทำอาจจะเป็นอย่างไรบ้างอยากได้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ อยากจะแบบโอ้ชโยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนพอถึงจำนวนคนติดตามพันคน แล้วก็มีชั่วโมงการดูถึง สี่พัน ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีผลตอบแทนมีรายได้จาก YouTube แต่เท่าไหร่นั้นป้าเต้ไม่ไม่ทราบนะคะ แต่ตามที่ป้าเต้ไปศึกษามาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีคนดูประมาณเป็นหมื่นเป็นแสนคนขึ้นไปโน่นนะนะคะ ถึงจะเรียกว่ารายได้ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับป้าเต้นั้นขอเพียงมีคนที่เข้ามาทำความรู้จักกับป้าเต้เยอะๆ มีคนติดตามเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางทำให้ เอ่อมีคนอยากจะแอดป้าเต้เข้ามาเพื่อเป็น แอดไลน์เพื่อมาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้นั่นเอง อย่างที่ป้าเต้บอกกันนะคะป้าเต้ก็ยอมรับว่าตัวเองเกษียณแล้วนั่นเองนะคะ ก็จึงทำให้รายได้ขาดหายไปจึงอยากจะมีรายได้เข้ามาบ้าง หลังจากที่รับชมรับฟังดวงในตัวอย่างนี้แล้วอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว ก็อย่าลืมแอดมานะคะป้าเต้คิดราคากันเองมากเลยค่ะ คิดราคาไม่แพงแต่พอแต่ละคนถามแล้วนะคะ ก็จะตกใจเลย โอ้โห ราคาน่ารักมาก เป็นกันเองมาก อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆก็สามารถที่จะดูได้ โดยไม่เสียดายเงินเลยนะคะ ดูกับป้าเต้นะนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านผู้นี้นะคะ หลังจากวางลัคนาออกมาแล้วจะมีราศีเกิดอยู่ที่ลัคนาราศีเมษมีดาวจันทร์กุมลัคนานะคะ เราก็มาตรวจดูนะคะ เป็นคนที่เกิดวัน อะไรคะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีดาวจันทร์ มีดาวจันทร์เป็นอายุดาวอังคารเป็นเดชดาวพุธเป็นสี ดาวเสาร์เป็นมูลดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะดาวราหูเป็นมนตรีดาวศุกร์เป็นกาลกินีตามทักษะกำเนิดเดิมนะคะ ทีนี้ เราก็ไปตรวจดูคุณภาพในนวางนะคะ ในดวงนวางจะมีคุณภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปรากฏว่าดาวราหู ได้ตำแหน่งกลางๆ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอะไรไหมคะ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่มีตำแหน่งอะไรนะคะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประ หรืออีกตำแหน่งหนึ่งก็เรียกว่าตำแหน่ง อุจจาวิราชนั่นเอง ดาวศุกร์ได้เกษตร ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งกลางๆนะคะ แล้วก็ดาว อังคารได้ตำแหน่งอุด ดาวพุธได้ตำแหน่งประ สรุปโดยภาพรวมนะคะ ก็ถือว่าส่วนใหญ่ดาวอยู่ในคุณภาพที่ดีนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำนายนะคะ ตนุรักษ์ไปอยู่ที่เรือนไหนจะมีความเป็นห่วงเป็นใยที่เรือนนั้น ดังนั้นเมื่อตนุรักษ์ไปอยู่ที่กัมมะ เจ้าชะตาดวงนี้จึงเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลในเรื่องของการงาน ด้วยความขยันมุ่งมั่นตั้งใจดวงนี้อีกแล้ว ดาวอังคารเป็นอุดทั้งในดวงราศีจักรและในนวางจักรก็แปลว่าเป็นคนที่ขยันมากๆนั่นเองนะคะ เรียกว่าขยันเท่าไหร่ก็ไม่พอ เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลในเรื่องงาน ในเรื่องของพละกำลังก็เหมือนกันนะคะ ก็แปลว่าเป็นคนที่มีเลือดลมดีพละกำลังดีนั่นเองนะคะ ต่อมาคนที่มีดาวจันทร์มากุมลัคนาแบบนี้แสดงให้เห็นถึงเป็นคนที่เอาอกเอาใจคนอื่นก็เป็นทาย รูปจริตให้ทายจันทร์ก็แปลว่าเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม น่ารักนะคะ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็ชอบ เป็นคนที่มีคนอื่นนิยมชมชอบ เพราะว่าจะกิริยาแช่มช้อยสมดังเป็นกุลสตรีนะคะ เป็นคนสวยคนหนึ่งนั่นเองนะคะ ตานุรักษ์ไปอยู่ที่การงานก็มีความเอาใจใส่ในเรื่องของงาน แล้วเรื่องงานล่ะไปอยู่ที่ไหนปรากฏว่าไปอยู่ที่ลาภะก็แปลว่าจะมีความสะดวกสบายในเรื่องของการทำงาน ทำงานที่ไหนมักจะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี ได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงิน เขาเรียกว่าเงินเดือนก็สูง ดาวศุกร์ไปอยู่ที่กรรมะด้วยก็แปลว่ามีเงินเดือนที่สูงนั่นเองนะคะ ทีนี้เจ้าชะตาดวงนี้มีการเงินเป็นอย่างไร ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรในนวาง แปลว่าได้รับผลตอบแทนในเรื่องเงิน แล้วก็ยังเก็บเงินเก่งนั่นเองนะคะ จึงไม่ต้องห่วงในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินคนที่มีดาวราหูหรือมีดาวอังคารอยู่ในร่วมกับดาวศุกร์แบบนี้ก็แปลว่าเป็นคนที่วางแผนทางด้านการเงินเก่งนั่นเอง ถึงแม้ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีศิลปะดี เพราะว่าดาวศุกร์เด่นถือว่าเป็นคนที่มีศิลปะดีนะคะ ชอบของหรูหราราคาแพง ชอบศิลปะ ชอบในเรื่องของการกินอยู่ที่สุขสบายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะถือว่าเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนั่นเอง เพราะว่าของหรูหราราคาแพงก็มาคู่กับการใช้เงินนะคะ อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก็บเงินเก่งอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของสหัชชะ สหัชชะก็คือเรื่องของพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ปรากฏว่าเป็นดาวพุธ ดาวพุธไปอยู่ที่ไหน ดาวพุธไปอยู่ที่สุภะ จึงหมายถึงเป็นคนที่อยู่กับพี่น้องแล้วมีความสุขดีนะคะ ก็แปลว่าอยู่ภายในบ้านเรือนเจ้าชะตาจะเป็นคนที่เอาใจใส่ห่วงใยต่อพี่น้องร่วมบิดามารดาทำให้ครอบครัวของเจ้าชะตามีความสุขมีความอบอุ่น เพราะว่ามีแต่ดาวศุภเคราะห์ไปอยู่ในเรือนของบ้านเรือน ดาวพฤหัสอยู่ในบ้านของเรือนสุภะอย่างเงี้ยแปลว่าเป็นคนที่อยากจะทำให้บ้านของตัวเองเป็นถิ่นที่น่าอยู่ หรือเป็นชอบมีบ้านหลังที่ใหญ่แต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประเจ้าชะตาดวงนี้อยู่ในขั้นต้นของชีวิตอาจจะยังไม่มีบ้านเรือนที่หลังใหญ่ค่อยๆสร้างไปนะคะ ในที่สุดก็จะได้บ้านที่หรูหราราคาแพงสมดังที่ใจปรารถนาใจต้องการ เพราะว่าเจ้าชะตาทำได้แน่นอน เพราะว่าตามดวงก็ต้องบ่งบอกอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสเป็นตำแหน่งที่เด่นนั่นเองนะคะ ถัดมาเรามาดูกันที่พันธุ พันธุหมายถึง ญาติพี่น้องหมายถึงแม่นะคะ โอกาสที่จะมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน หรือมีพี่น้องที่เป็นเพศหญิงจึงมีสูง แล้วก็พ่อแม่นั้นมักจะเอาใจใส่ดูแลลูกเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ดาวจันทร์ในนวางไม่ได้ตำแหน่งอะไรแต่ในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรแสดงให้เห็นถึงผู้นี้มีโอกาสที่จะได้เป็นคุณนายนะคะ เรียกว่าเป็นคุณนายของเอ่อสามีอาจจะรับราชการเป็นตำรวจเป็นทหาร เพราะว่าเจ้าเรือนปัตตานีก็คือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเด่น แล้วไปอยู่คู่กับดาวอังคารจึงมีโอกาสสูงที่จะได้แฟนเป็นคนที่มีฐานะการเงินดี หรือเรียกว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีก็ว่าได้นะคะ ทีนี้มาดูที่ปุตตะ ปุตตะก็คือดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่สุภะเมื่อมีลูกก็จะมีลูกที่มีความสุขให้ความสุขกับเจ้าชะตา ก็เรียกว่าลูกก็เป็นที่ผูกพันกับเจ้าชะตาเป็นเด็กดีนั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเครดิตก็เหมือนกันนะคะ กับเจ้าชะตาก็เป็นคนรักษาชื่อรักษาเครดิต เพราะว่าดาวอาทิตย์นี่หมายถึงทายศทายศักดิ์ทายอาทิตย์เมื่อเป็นเจ้าเรือนปุตตะจึงเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีนั่นเองค่ะ ถัดมาไปดูที่อลิ อลิแปลว่าสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บเมื่อมีดาวราหูที่หมายถึงสุขภาพในด้านของลมก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับลม เช่นลมพิษผื่นลมหรือภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นโรคที่ติดตัวตลอดไหมดาว ราหูได้ตำแหน่งกลางๆก็ถือว่าเป็นโรคภัยที่ไม่ถือว่ารบกวนเจ้าชะตานัก ถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาส่วนใหญ่จะมีอุปสรรคมีปัญหาในด้านไหนบ้าง เช่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภต่างๆ ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบในการเสี่ยงดวง ถ้าหมายถึงการรู้เท่าทันคนอื่น ก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนที่มีความฉลาด แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยรู้ทันคนอื่นมากนัก ถ้าคนมาหลอกมาลวงอาจจะเสียเหลี่ยมได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ทีนี้ไปดูที่เจ้าเรือนของปัตตานีหรือหุ้นส่วนเมื่อเป็นดาวศุกร์อย่างที่ป้าเต้บอกก็แปลว่ามีแฟนที่ฐานะดีฐานะร่ำรวยการงานมั่นคงนะคะ ถัดมาก็คือไปดูกันที่มรณะแปลว่าความเจ็บป่วย หรือความสูญเสียความเสียหายไปอยู่ที่งาน เมื่อมรณะไปอยู่ที่งานแปลว่าโอกาสสูงที่จะได้ย้ายได้ ย้ายงานบ่อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดาวอังคารเป็นเดชเมื่อไปอยู่ที่กัมมะมีโอกาสได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า อยู่ในช่วงวัยต้นของชีวิตเช่นอายุ ยี่สิบแปด สามสิบ นี้ก็ได้เป็นหัวหน้าภายในที่ทำงานแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ามักจะได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้มีเกียรติอยู่นั่นเอง ถัดมาเรามาดูกันที่ เจ้าเรือน สุภะ ป้าเต้พูดถึงดาวพฤหัสเป็นสุภะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือน เป็นอุตสาหะในทักษะก็แปลว่าจะมีความสุขในการทำงาน มี เรื่องงานนี้เขาเรียกว่าจะใช้ความคิด ในการทำงานหรือใช้สมองในการทำงานดังนั้นงานของเจ้าชะตาจึงออกไปแนวทางที่ว่า ทั้งเป็นงานที่หนักใช้สมองในการทำงานก็จริงแต่ว่างานจะหนักงานจะเหนื่อย เรียกว่างานของเจ้าชะตานั้นมักจะเป็นงานที่ต้องทำมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ถ้า เป็นเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้าชะตามีโอกาส สี่ห้า ปีอาจจะย้ายงานที เพราะว่าเครียดกับงานอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูที่ลาภะ ลาภะแปลว่าโชคลาภหรืออะไรที่ได้มาง่ายๆ ส่วนที่สนับสนุนส่งเสริม หรือความที่เอ่อ จะเรียกว่าเงินใต้โต๊ะเงินที่ได้มามากกว่าเงินเดือน จะได้มาจากในส่วนไหนบ้างก็คือได้มาจากเรื่องของกรมธรรม์หรือเขาเรียกว่าทุกขลาภอยู่บ้างนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามงานนี้เขาเรียกว่าเจ้าชะตามักจะมี โอ ที มักจะได้งานจากการทำงานล่วงเวลาอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะ วินาศแปลว่าความกระทันหันความสูญเสียหรือการที่ต้องเดินทางไกล เมื่อไปอยู่ในเรื่องของบ้านก็แปลว่าเจ้าชะตาจะไม่ค่อยมีได้ ไม่มีโอกาสได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนเท่าไหร่ต้องมีโอกาสสูงที่จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้นะคะค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นพื้นดวงถัดไปเราก็ว่าด้วยดาวจร ปีนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์อายุย่าง ยี่สิบแปด ปีตกที่ภูมิดาวอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ ดาวอาทิตย์บริวารอายุเดชสี ดาวเสาร์เป็นมูลละ ดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะ ตอนนี้นะคะดาวพฤหัสเป็นอุตสาหะไปอยู่ที่คำว่าวินาศนะคะ ดาวเสาร์ไปอยู่ที่ลาภะ มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากไหนบ้าง เช่นมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากในเรื่องงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้ทะเลาะกับคู่ เพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสไปอยู่ที่เรือนวินาศนะคะ เรือนของความสุขภายในบ้านเรือนนะคะ ดาวพฤหัสเดิมเคยอยู่ในคำว่าความสุขความ แสดงว่าเจ้าชะตามุ่งหวังที่จะมีโอกาสที่จะได้ย้ายงานนะคะ เพราะว่า อุตสาหะ จรมาอยู่ที่ วินาศมีโอกาสสูงที่อยากจะเปลี่ยนงานแต่อย่างไรก็ตาม ถ้าจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงของคำว่าวินาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ก็คือรอให้วันที่ สิบเก้า เมษาผ่านไปแล้วก็ได้ หรือจะอยากจะให้ถูกกับดวงก็คือสา-สามารถที่จะเปลี่ยนก่อนวันที่ สิบเก้า ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามวันที่ สิบเก้า เมษาเป็นต้นไปดาวพฤหัสจะจรมาเจอดาวจันทร์ พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียไม่ต้องเสียขันหมากมั่นมีโอกาสสูงที่จะได้แต่งงานโดยที่จัดพิธีเล็กๆนะคะ เพราะว่าพฤหัสกับจันทร์นี่เขาเรียกว่าสู่ขอกันในแบบว่าพิธีเล็กๆไม่ถือว่าพิธีใหญ่โตนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้มีดาว ราหูจรมาอยู่ที่ตนุรักษ์จึงควรระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับ คนมาหลอกลวงนะคะ คนที่เข้ามา มาสัมพันธไมตรีกับเราตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมาแล้วอะนะคะ มีโอกาสสูงที่จะได้ทะเลาะกันง่ายหรือเขาเรียกว่าทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แฮปปี้กับความรักแต่ว่ามักจะไม่ค่อยราบรื่นนั่นเอง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ต้องรอให้ดาวราหูย้ายออกไปก็คือวันที่สิบเก้า ขอโทษค่ะวันที่ สิบเจ็ด ตุลา อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ตนุรักษ์แล้วก็แปลว่าเหตุการณ์จะเริ่มดีขึ้นดีกว่าเมื่อตอนที่อยู่ในเรือนวินาศ ของเรือนของราศีมีนนะคะ ดวงจะดีขึ้นเมื่อหลัง สิบเก้า เมษาไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับดาวตัวอื่นตัวเล็กๆ เช่นตอนนี้ ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ที่ตนุรักษ์มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะมีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่าศุกร์มาจากกรรมะศุกร์เป็นเจ้าเรือน ปัตตานีเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระมีโอกาสที่จะได้ของฝากของกำนันจากคนรักหรือคู่ครองนะคะ แล้วก็การที่ดาวอังคารจรมาอยู่ที่กระดุมพระ ดาวอังคารปีนี้จรมาเป็นเดชมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้รับตำแหน่งแต่งตั้งให้มีตำแหน่งหน้าที่งานสูงขึ้นหรือผลตอบแทนในเรื่องงานสูงขึ้นดีขึ้นนั่นเอง ซึ่ง ดาวตัวนี้อยู่ตั้งแต่เดือนเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ในวันที่ สิบสอง นี้จะย้ายออกมาอยู่ที่สหัชชะจึงหมายถึงมีโอกาสที่จะได้ ทำหน้าที่ใหม่ทำงานใหม่อย่างเงี้ย เพราะว่าสหัชชะแปลว่าใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าเจ้าชะตาถามว่าโอกาสที่จะให้ระมัดระวังอุบัติเหตุอยู่ในช่วงไหนบ้างก็คือช่วงที่ดาวอาทิตย์จรมาเจอดาว อังคารหรือช่วงที่ดาวอังคารจรมาเล็งกับดาวเสาร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เช่นประมาณกรเดือนกรกฎาอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ แต่อย่างไรก็ตามเขาเคยมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้ถือว่าก็มีดาวดีคุ้มอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเด่น ดาวอังคารได้ตำแหน่งเด่นอย่างเงี้ยก็เอ่อเป็นเหตุการณ์ถ้าเป็นเหตุการณ์ขึ้นมาก็ถือว่า น่ากลัวอยู่เหมือนกันก็ควรระมัดระวังการใช้รถยนต์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับดาวดวงนี้ป้าเต้ก็ขอให้ดูเป็นดวงตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้ป้าเต้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าท่านใดที่อยากจะแอดไลน์แอด Facebook เข้ามาเพื่อดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้ก็สามารถไปดูได้ที่เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถจะ ลิงก์เข้ามาตามนั้นเลย Copy แล้วก็ลิงก์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้าเต้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามากด ติดตามให้ป้าเต้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ